ฝากข้างหลังเลยนะต๋อม อ้าวต๋อมก็อยู่นี่เหรอโอเคโอเค
อ้าว ฮะผมก็อยู่นั่นเหรอ
ทำไมกล่อง
Delivery.
นั่นน่ะ
His opponent in the nick of time.
เฮ้ยโกมันออกไปทำไม
มัมโยนมาให้ถึงตรงกลางไงผมจะได้มงได้
เฮ้ยโกมันออกไปว่ะ
นั่นในต๋อม
สีแดงกันนะนะเอ้า
ใช่
มัน
แล้วมัมโยนมาให้ถึงตรงกลางไง
มันมันล็อก
มันจะได้ตรงกรอบ
นึกว่าโกฝั่งนู้น
ตัวผมขึ้นไปอ่ะ
Still could be dangerous.
อ๋อโกฝั่งนู้นก็ชุดสีม่วงไอ้พวกโอ้
ไอ้ต๋อม
ฝั่ง สีแดงคือฝั่งเราเอ้า
โอ้มีน็อตอยู่กลัวอะไร
Keeper had to intervene under a bit of pressure there.
กูอยู่กลัวอะไรเมื่อกี้ยังโดนยิงอยู่เลย
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
ยิงแม่งเลย
โอ้ยปั่นโกโก้
สวยโอ้โห
So much better, to be honest.
ไม่เข้าเป้าหรอก
And options in the centre.
อ๋อคิดแล้วนะ
โอ้โหปัดไปได้ครับเป็นไงล่ะไม่ได้เซฟเลยปัดไม่ถึง
At pace.
แม่งวิ่งตรงไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยเซนเตอร์กู
จอยเจ๋งอยู่ในเต็นท์
โอ้ยกระตุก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 
Opportunity here. Well, what a stop that was.
โธ่
And cleared away.
เป็นไงล่ะ
แค่นี้ยังมากินตอบไม่ได้ฮะ
ยากโอ้โธ่ ถ้าไม่ได้ยิงไกลอ่ะไม่ได้กินผมหรอก
ตัวยิงไกลยิงใกล้
Not a great challenge. Free kick here.
อ้าวฟาวอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องปกติ แซะนิดแซะหน่อยไม่ได้
อ้าว
แม่งยิงไม่ถูกเว้ยงง
สวย
Well cleared away.
ให้เล่นนาน โอ้
United regaining possession.
เดี๋ยวทำคอนเทนต์ใหม่ก็ได้พี่ผมเป็นโกแล้วพี่เล่น กองหลังแล้วก็ถ่ายวิวจากมุมของโก
And support available.
โกกูโดนแล้ว
That's how to do it inside your
อะไรของมึงวะ
อะไรวะนะ
penalty area.
มันกะระยะยากอ่ะ
ไม่เมื่อกี้นี่กองหลังอะไอตัวกองหลังอะแม่งทำอะไรอะ เอาไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเอ้า
เอ้า
ใครมันไปแย่งน้ำมันทำไมเนี่ย
เออ
One. United might be able to cash in. And a decent delivery.
โอ้โห
อุ้ย
Here on the volley.
โชคดีแม่งยิงไม่ตรงเขา
That finish. That was a big opportunity there.
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
เอาไปไหม
Good work to win the ball back by United.
โอ้ยมึงช่วยกูหน่อยเถอะ
สวย
Aware of the threat, solving the problem.
โอ้ยกระตุกอะไรอยู่เนี่ย
เอ้าโหมึงไปโยนแบบไม่พอดีอะไรขนาดนั้น
สวย โอ้โหโอ้โห ดูจากมุมโกยิ่งเสียวการเล่นหน้าโกอย่างนั้น
Well, this could really help the cause.
ยิงมาเลย ยิงมาดิ
Opportunity.
อือหือกูก็ยืนอยู่ตรงนั้นทำไมมันเล้ามาไม่ได้
เด็บโอ้โห
And now it's a matter of
คือผมไม่เห็นในตัวนี้ทำไมผมดูไอ้ตัวเลี้ยงอยู่ เอ้ยเล่นหลังนี่แม่งยากว่ะ
เล่นโกยากกว่าอีก
two nil here, and the ball is moving again.
ทำไมผม รู้สึกว่า ผมช้าเอ่ยเฉยหมด
พี่เอาตัวมาผิดหรือเปล่า
Ma. So the ball moving again. United having already made a big first half statement. Able to get a body in the way. And there it breaks down, but credit to the defence.
สวย
โอ้ยมึงวิ่งไม่ทันบอล
เอา
Able to skip past his man. A goal!
เฮ้ย
They're truly cruising to victory here.
ผมก็รอแม่งหัก
ไปไหน
This is looking rather comfortable for them. three nil.
ไอ้ชิบหายมายิงซ้ายผมพุ่งขวา
So a throw in here.
ผมก็รอแม่งหัก
ผมก็กะว่ามันจะเปิดเข้ามา
Did well to win the ball back.
เอ้าเจี๊ย
เฮ้ย
Oh, it's gone in, would you believe? And that is going to be classified
โอ้
เหี้ยเอ้ย
as an own goal.
ไม่เนียน
เหี้ย
ล้มบอลชัด
ไม่เนียน อัน
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ไม่เนียนนะ
Hazel.
โอ้ล้มบอลแล้วอย่างงี้
โอ้ยตายกูโดนโอนโกยแม่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งนับโอนโกแน่
อันนี้ไม่เนียนนะครับอันนี้ไม่เนียน
ผมก็ส่งตรงนะ
Nagai.
ดีครับพี่
That's a very fine piece of tackling.
ผมต้องไม่ไหวเว้ย
ได้ได้เปอร์เซ็นต์ตรงกรอบไหมอย่างเงี้ย
ไม่น่าได้นะ ส่งตรงตัวเลยอะ ต่อมแม่งเล่นซะ
ผมกดปุ่ม R ที่เป็น อาร์
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
สอง อ่ะ มันมันสั่ง ให้บอทเข้าไง ผมสั่งให้บอทเข้าค้างไว้
Hazel.
น้ำมันทนไม่ไหวต้องมา เล่นปีกขวาเอง
A very good tackle.
ไม่มันต้องมาช่วยกันแล้วเราเพราะว่า
Teammates available.
ตัวเชื่อมเกมมันไม่มีเลยไง
And he takes it on.
บอทมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
เควียงแรงอีกโทษครับ สวย
เอ้ามันแย่งน้ำมัน
อือหือ ได้ลุ้นได้ลุ้น
น้ำมันเจอบอทแย่งสองครั้งแล้วนะ เอ้า
เอ้า
มันออก
เอ้าทำไมอ่ะ
ว่ามันขึ้น error อะ
เออเลอร์เด้งครับ
เซิร์ฟเวอร์เด้งครับ
เอา
อ้าวเหรอ
เจอโชว์เซฟเข้าไป
เราเรา เราตอนนี้เราเลยชนะ
ไม่รู้ ผมว่าเด้งน่าจะไม่มีผลเลยอะ
ไม่ครับ ไม่มีผลครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เด้ง